มีเหรียญ10 และก็เหรียญ5 รวมกันเป็นเงิน 350 บาท หากเหรียญ10 มีจำนวนมากกว่าเหรียญ5 อยู่ 5 เหรียญ อยากทราบว่ามีเหรียญ10 อยู่กี่เหรียญ ข้อนี้เป็นโจทย์นับแบงค์นับเหรียญ คิดอย่างไรให้ง่าย เดี๋ยวไปดูกันนะครับ
โจทย์กำหนดเหรียญ10 และก็เหรียญ5 โดยที่เหรียญ10 มีจำนวนมากกว่าเหรียญ5 อยู่ 5 เหรียญ เปรียบเสมือนฝั่งเหรียญ10 เป็นวงกลมอันใหญ่ๆ เหรียญ5 เป็นวงกลมอันเล็กๆ ถ้ากำหนดให้เหรียญ10 เป็น A เหรียญ5 ก็ต้องน้อยกว่า A อยู่ 5 ถูกไหมครับ ดังนั้นคือ A ลบ5เอาไปเขียนข้างบนนะ มาดูฝั่งเป็นเงินกันบ้าง เหรียญ10 มีมูลค่าเหรียญละ 10 บาท เหรียญ5 มีมูลค่าเหรียญละ 5 บาท ดังนั้นจำนวนเงินของเราเอา 10 ไปคูณกับ A ได้เป็นเงิน 10A เหรียญ5 มีจำนวน A ลบ5เอาเลข 5 คูณเข้าไป ตรงนี้เราจะกระจายไปก่อนก็ได้ จะได้เป็น 5A ลบกับ 25 แล้วเขาบอกมาอีกว่ารวมกันทั้งหมดเนี่ยเป็นเงิน 350 บาท พี่ขิมขอจับลงมาเขียนข้างล่างนะครับ 10A บวกกับ 5A ลบ 25 จะเท่ากับ 350 10A บวก 5A กลายเป็น 15A ลบ 25 ย้ายไปอีกฝั่งกลายเป็นบวก รวมกันกลายเป็น 375 ย้าย 15 ลงไปหาร 375 หาร 15 เหลือแค่ 25 ดังนั้นข้อนี้ตัว A ของเราคือ 25 นะครับ ตอบข้อ 3 นะครับผม